ทุกคนคะ มีอะไรจะให้ดู อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ปลูกบอนกระดาด แล้วตอนนี้เขาก็กำลังผลัดใบ แต่สิ่งที่เห็นนี่ค่ะ โอ้ย เกิดมาไม่เคยเห็น บอนกระดาดมีดอกด้วยเหรอ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ เขาจะเหมือน นี่ค่ะ เพิ่งเดินมาดู เพิ่งรู้ว่าเขามีดอกแล้วก็เหี่ยวไปแล้ว แต่นี่ค่ะเขากำลังจะขึ้นมาอีกดอกนึงโอ๊ย ตื่นเต้น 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 ไปเอากับมือ ปลูกเองกับมือ ดูแลเองกับมือค่ะ โอ้ย ดีใจ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลย ดอกเขาจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ย อยากเห็นจัง วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์กว่าจะได้เข้ามาอีกทีนึงวันจันทร์ค่ะ นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูค่ะ ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย ถ้าการที่เราปลูกอะไร เราดูแลอะไร เรารักษาอะไร แล้ววันหนึ่งเขาออกดอกออกผลขึ้นมา มันก็จะทำให้เราตื่นเต้นอย่างนี้เลย ตื่นเต้นจังเลย นี่ค่ะอืม ต้นบอนกระดาดค่ะ บอนกระดาดที่เป็นกระแสนิยมอยู่พักหนึ่ง ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังนิยมอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราเอานำมาปลูกที่หน้าห้องทำงานนะคะ เขาก็สวยดี นี่ค่ะ ดูลำต้นเขา ลำต้นเขาใหญ่มาก ก่อนหน้านี้เขาสูงประมาณสามเมตรอะนะคะ แต่ตอนนี้คือมันเป็นหน้าร้อน แล้วก็ปกติบอนกระดาดเขาจะอยู่ในที่ชุ่มชื้น ตรงนี้ก็จะห่างไกลน้ำนิดนึง เขาอาจจะแบบแคระแกรนไป แต่ว่าใบเขาก็ยังใหญ่อยู่ค่ะ แล้วก็สวยด้วย สูงตอนนี้น่าจะประมาณสองเมตรกว่าค่ะ นี่ค่ะ แต่ที่ดีใจสุดๆ ตั้งแต่เกิดมาขอบอกอีกทีนึงว่าไม่เคยเห็นดอกบอนกระดาดค่ะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลย ก็เลยตื่นเต้น แต่ติดว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ คือที่ทำงานจะหยุดอะนะคะ จะมาอีกทีวันจันทร์ ไม่รู้ว่าเขาจะบานแล้วหรือยัง ไม่กล้าแงะไปดูด้วย ขอ ขอนิดนึง นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก นี่ค่ะ